นั่นหนึ่งหนึ่ง
อาโออีปลื้ม
แป๊บ
อ๋อ
ปลื้มหวานใจเราเลยข่าวว่าลงลงทวิตเตอร์ลงอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเลยว่าปลื้มมากอยากได้ผู้ชายคนเนี้ยเป็นผู้ชายที่ถูกอกถูกใจ
อืม
ตัวเองนะรู้สึกไงบ้างครับ
จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงทุกคนก็จะชอบผู้ชายแบบอารมณ์ดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ก็รู้สึกดีค่ะที่เหมือนเหมือนเขาก็มาชอบมาชื่นชม
ชื่นชม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ชื่นชมตั้งแต่ตอนที่ถ่ายหนังแล้วอะค่ะใช่พี่เต๋อก็จะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็คือมีอะไรเขาก็จะเล่าให้ฟังอะไรก็พี่ว่าก็ก็ดีนะคะ
หวั่นใจไหมคะเพราะว่าเขาก็เคยร่วมงานกันด้วยแล้วเขาก็ยังแบบแสดงความจำนงชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออไม่อะค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบรู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบปกติแล้วที่แบบเออคนก็จะชื่นชอบแบบคนอย่างพี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่มันมันมันไม่มันไม่ต้องหึงต้องอะไรค่ะก็เหมือนคนมาชื่นชอบ แบบ คนชื่นชอบคน คนคนคนชื่นชอบคนที่แบบเออมาชื่นชมมาปลื้มอะไรเงี้ยเราก็จะร่วมแบบดีใจด้วยมากกว่าค่ะ
เรียกว่าเชื่อใจพี่เต๋อ
ใช่ค่ะ
มีมีคนไปโพสต์ต่อแหละว่าเออพี่เต๋อมีแฟนแล้วนะแต่เอาอีกก็ไม่ถอย
อ๋อเหรอคะ
ฉันจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะอ๋อ
ภาษาไทย
ก็ก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของพี่เต๋อให้จัดการไปหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่พี่ว่าจริงๆแล้วพี่ว่าคงไม่ขนาดที่แบบบอกมาอะไรเงี้ยค่ะพี่ว่า คือเหมือนถ้าเกิดมีโอกาสเขาบินมาอะไรเงี้ยก็จะมีแบบทีมงานไปทานข้าวกันอะไรเงี้ยพี่เต๋อก็จะมีโอกาสทานข้าวร่วมกันอะไรเงี้ยพี่ว่าก็จะเป็นเหมือนความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพื่อนร่วมงานกันเลยค่ะ
พีครู้มาก่อนไหมว่าเอออาโออิก็แบบยังชอบยังปลื้มอยู่
เขาชอบ
ก็
มันนานแล้วนะที่เขาถ่ายหนังด้วยกัน
พีกอะเคย คือก็รู้มาตลอดตั้งแต่ตอนที่ถ่ายคือเขาก็แบบชื่นชมในทางที่ดีอะไรเงี้ยค่ะพี่เต๋อก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยซึ่งพีคก็แบบอ๋อเหรอเหรอเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าแซวๆเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือตอนนี้คือเขายังชอบอยู่ก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาก็เป็นคนพี่เต๋อเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นคนชอบคนตลกอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เคยแบบมีแฟนแฟนเขาก็เป็นแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวั่นใจไหมคะเพราะว่าเขาเป็นดาราเอวีอันดับหนึ่งในดวงใจของชายไทยทุกคนนะ
อื
ซึ่งเชื่อว่าพี่เต๋อก็เคยติดตามผลงานเขาด้วย
ม <laughs> เดี๋ยวต้องไปถาม
เออรู้สึกแบบว่า
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ไม่เลยค่ะ ก็มัน คือเหมือนพี่ก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่เต๋อไปนะแบบเขาจัดการยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันมันไม่ได้มีอะไรต้องแบบ ต้องแบบไป คิดหรือไปอะไรค่ะ คือเขามาชื่นชอบก็ดีอยู่แล้วที่เขามาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข้อห้ามอะไรให้พี่เต๋อไหมคะว่าให้ได้แค่ไหนคุยกันได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
คือ อันนี้มันไม่ต้องห้ามอะค่ะ คือพี่เต๋อเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาต้องทำยังไง หรือว่าต้องวางตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเวลาจะคุยกันก็ต้องบอกให้พีครู้ไหมว่าคุยอะไรกัน
เออไม่ต้องอะค่ะ เพราะว่าคือเขาก็ไม่ คือจริงๆเวลาคุยกันส่วนใหญ่จะผ่านกับคนอื่นมากกว่า หรือสมมุติว่าสมมติว่ามีในอินสตาแกรมหรือว่ามีมีในไลน์หรือมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะคุยกันเป็นเรื่องที่เวลามาเมืองไทยหรืออะไรเงี้ย ซึ่ง คือถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ยคือพีคไม่ต้องถามอะไรเงี้ยคือพี่เต๋อเขาก็จะบอกเล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพีคก็ไม่ได้แบบสงสัยหรือว่าที่จะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนยังไม่ทันอยากรู้คือพี่เต๋อเขาก็จะเล่าให้ฟังอยู่แล้วอะเป็นคนไม่ไม่เช็คไม่คิดที่จะเช็คอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะเหมือนไม่ใช่พฤติกรรมแบบ
เคยคิดอะไรอย่างเงี้ย ฉันหวั่นใจแทนเธอ
แบบที่ทำแบบนั้นนะคะใช่เวลาคบกันคือเชื่อใจอันดับหนึ่งอยู่แล้วอะซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตเราราบรื่นแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีก็ happy ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวแบบนี้จะเล่าให้พี่เต๋อฟังไหมคะว่าวันนี้มันมีข่าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะปรึกษาจะคุยอะไรกันไหม
ก็จริงๆเคยเคยเคยมีคนถามเราเราทีนึงอะไรเงี้ยก็เล่าเออเออเนี่ยเราก็เล่าให้ฟังเนี่ยก็บอกเขาประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นแล้วแต่ก็ให้คุณหมูจัดการอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบคือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำตัวยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ